อย่าชะล่าใจ สาเหตุจากลอตเตอรี่ดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตังขายหมดเกลี้ยงก่อนวันหวยออกติดต่อกันมาหลายเดือน นายลวรรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลัง ประธานกก.สลากกินแบ่งรัฐบาล จึงตัดสินใจเพิ่มสลากดิจิทัลจากงวดละ 22 ล้านใบเป็น 23 ล้านใบตั้งแต่งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ตั้งเป้าจะเพิ่มสลากดิจิทัลเป็น 25 ล้านใบถึง 30 ล้านใบภายในปีนี้เพื่อสนองความต้องการของพี่น้องประชาชน พร้อมเตรียมปรับรูปแบบการขายสลากดิจิทัลให้ผู้ขายสามารถเดินเร่ขายบน iPad และโทรศัพท์มือถือเพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสลากดิจิทัลให้แพร่หลายยิ่งกว่าเดิม ประเด็นสำคัญคือกลางปีนี้สำนักงานสลากจะเริ่มเปิดจำหน่ายลอตเตอรี่ตัวเลข 3 หลัก เพื่อสู้กับลอตเตอรี่ประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังแย่งชิงลูกค้าชาวไทยกันสุดลิ่มทิ่มประตู แม่ลูกจันชี้ว่าคู่แข่งตัวฉกาจของลอตเตอรี่รัฐบาลไทย คือหวยฮานอยจากเวียดนามที่กำลังฮอตฮิตอย่างแรง กำลังแพร่หลายในหมู่คอหวยชาวไทยอย่างรวดเร็ว เหตุผลเพราะหวยฮานอยออกทุกวันเวลา 18:30 น.เปิดแทงหวยผ่านระบบออนไลน์ตั้งแต่ตี 1ถึง 6 โมงเย็น ถูกรสนิยมคอหวยชาวไทย เพราะได้ลุ้นกันทุกวันตลอดปีไม่เว้นวันพระวันโกน อีกจุดเด่นของหวยฮานอยที่ล่อฝูงแมงเม่าบินเข้ากองไฟกันระเบิดเถิดเทิง คือหวยฮานอยเป็นตัวเลข4หลักจึงแทงง่ายกว่า และมีโอกาสถูกรางวัลมากกว่าเลข6หลักลอตเตอรี่รัฐบาลไทย นี่คือเหตุผลจำเป็นที่สำนักงานสลากกินแบ่ง ต้องเร่งเข็นลอตเตอรี่เลข3หลัก ออกมาประจันบานกับหวยฮานอยแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน แต่หอกข้างแคร่ลอตเตอรี่ไทยไม่ได้มีแค่หวยเวียดนาม ยังมีหวยลาวซึ่งเป็นลอตเตอรี่ตัวเลข4หลักแบบเดียวกับหวยฮานอย หวยลาวออกรางวัลทุกวันตลอดปีเหมือนหวยเวียดนาม แต่หวยลาวออกทุกวันเวลา 16:30 น.ตัดหน้าหวยฮานอย 2 ชั่วโมง แถมรางวัล3ตัวตรงรางวัล3ตัวโต๊ดและรางวัล2ตัวบนก็จ่ายลูกค้าเท่าหวยฮานอย ไม่ใช่แค่นั้นยังมีหวยมาเลเซีย ซึ่งเป็นตัวเลข4หลักพอฟัดพอเหวี่ยงกับหวยลาวและหวยเวียดนาม หวยมาเลเซียออกรางวัลสัปดาห์ละ3ครั้งหวยมาเลเซียให้ลูกค้าได้ลุ้นเสียวน้อยกว่าหวยฮานอย และหวยลาว แต่รางวัลหวยมาเลเซียก็ล่อใจนะคุณ แม่ลูกจันสรุปว่าสาเหตุที่ลอตเตอรี่รัฐบาลไทย ซึ่งยืนยงคงกระพันมา 85 ปีกำลังโดนหวยเพื่อนบ้านรุมเจาะยาง เพราะยุคนี้การแทงหวยออนไลน์สะดวกเหลือเกิน แต่ที่เจ็บกระดองใจคือรัฐบาลไทยเก็บภาษีรายได้จากหวยคู่แข่งจากเพื่อนบ้านไม่ได้แม้แต่บาทเดียว